สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวเรามาขัดไม้พาเลทโดยจะใช้เป็นหินเจีย4นิ้วพร้อมกับจานทรายซ้อนแบบหลังแข็งนะครับ อันนี้เป็นงานที่ผมต้องขัดนะ ส่วนตัวนี้ลองขัดไปเมื่อกี้ อันนี้นี่ยังไม่ได้ขัดก็จะมีขนมีเสี้ยนค่อนข้างเยอะทีเดียว เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่าประสิทธิภาพในการขัดของจานทรายซ้อนเนี่ยว่าเอามาขัดกับไม้พาเลทเนี่ยมันจะ work ไหมนะ มาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ อันที่ขัดกับไม่ขัด อันนี้ผมขัดไม่ค่อยละเอียดมากนะฮะ เอาแค่เสี้ยนเอาอะไรออกแค่นั้นเอง ก็จะประมาณนี้ สำหรับงานที่ขัดแล้วนะครับ ออกมาผมว่างานโอเคเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยรวดเร็วทันใจมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นงานไม้ที่ผมขัดเมื่อกี้นะ ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาเบ็ดเสร็จประมาณสัก 40 นาทีได้ โดยที่จานทรายซ้อนเนี่ยยังเหลือค่อนข้างเยอะมากทีเดียว ดังนั้นถ้าหากว่าท่านไหนจำเป็นที่ต้องขัดไม้พาเลทเนี่ยใช้จานทรายซ้อนนะครับ ผมว่า work นะ โอเคครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ